ในเวลานี้ใครกำลังสนใจคุณมากเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นเป็นใครนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจวางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณใบแรกนะ 3 เหรียญ จูวิลนะคะ 1 ดาบนะ พลังงานของคนธาตุดินค่ะ พลังงานของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ พลังงานของคนธาตุลม ดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ย ดูเหมือนกับว่าในณเวลานี้ตัวของคุณเอง ให้ความสำคัญ ให้ความสนใจกับการพัฒนาตัวเองค่ะ เรียกว่าขมักเขม้นนะคะ ศึกษาหาความรู้นะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งเข้มแข็ง แล้วก็โดดเด่นมากขึ้นด้วย เพราะตัวของคุณเองอะค่ะ มีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างในชีวิตที่ผ่านมานะคะ มันเป็นบทเรียนให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเพื่อนนะคะ ครอบครัว หลายๆอย่างที่เข้ามานะคะ มันมีบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันมีบางอย่างที่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ จนทำให้เกิดเหตุการณ์สะดุดเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ผ่านมา แล้วตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ หลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนั้น คุณก็มีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณทำนั่นคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน เพราะคุณรู้ว่าเรื่องราวดีๆอะค่ะ มันไม่เคยรอใครอยู่แล้ว นอกจากเราจะเป็นผู้ที่ขวนขวายนะคะ ดึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามาหาตัวของคุณเอง เมื่อคุณคิดได้ดังนี้ คุณจึงลงมือที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นี่คือพลังงานที่เด่นของคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันนะ2เหรียญ 6ถ้วย ราชาถือดาบนะคะ คนที่กำลังสนใจคุณเป็นพิเศษในตอนนี้นะคะ เขาเป็นคน ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ มา3ธาตุเลยนะ ลักษณะและบุคลิกของเขานะคะ จะเป็นคนที่หน้านิ่ง หน้าเดียว ดูดุดุนะคะ เป็นเสือยิ้มยาก ยิ้มไม่เก่ง พูดจาอะไรบางครั้งก็เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่นะคะ พูดแบบมะนาวไม่มีน้ำเลย สั้นๆห้วนๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้อะค่ะ กับคุณเนี่ยนะ มีความเป็นเพื่อนกันมาก่อน เนื่องจากว่ามันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะ บีก็มองว่าคนที่กำลังสนใจคุณมากเป็นพิเศษคนนี้น่ะ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณในณเวลานี้ล่ะค่ะ หรืออาจจะอยู่ในชีวิตของคุณก่อนหน้านี้ก็ได้ ซึ่งนะคะ มีความเป็นเพื่อนอย่างที่บีพูดไป หรือเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานก็ได้เหมือนกันค่ะ หรืออาจจะเคยเรียนนะคะ ในสถาบันเดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องประมาณนี้ เพราะบีมองว่าคนคนนี้กับคุณน่ะ มีความอายุแตกต่างกันอยู่นะคะ แล้วก็เรียกว่าเขาเองนะคะ บุคลิกภายนอกของเขาดูนิ่งๆนะคะ ดูเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจอะไรคุณนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไรกับคุณ แต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่เลย เขารอคอยเวลาให้ได้มาเจอกันกับคุณ เขารอคอยเวลาที่จะได้มีการพูดคุยกับคุณ แล้วบีก็มองว่าถ้าตามหน้าไพ่ตรงเนี้ย เหมือนเขามักจะหาข้ออ้างเพื่อที่จะได้พูดได้คุยกับคุณนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้คุณจะได้คบกับเขาหรือยังก็ตามแต่บีบอกได้เลยว่า เขาเป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณตลอดระยะเวลาเส้นทางชีวิตของคุณ เพราะว่าบางทีอะค่ะ บางคู่น่ะเคยคบกันแต่ห่างกันไปแล้ว แต่ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ จากเรื่องของการงานการเงินหรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน ก็ยังได้มีการพูดคุยกันอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้มากเหมือนตอนที่คบกัน แต่บีมองว่ามันไม่ได้ขาดหายไปไหน บางคนยังไม่ได้คบกัน บีบอกได้เลยนะว่าการที่ยังไม่ได้คบกันน่ะ แต่ ตัวของเขาเองอะค่ะ ให้ความสนใจคุณมากเป็นพิเศษ เพราะเขาเองก็อยากจะดูให้มันชัวร์ๆด้วยว่าในณเวลานี้เนี่ยค่ะ คุณน่ะมีใครแล้วหรือยังนะคะ แล้วตัวของเขาเองอะก็ดูเป็นคนที่ตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ตั้งใจที่จะพูดจะคุยกับคุณ ตั้งใจที่จะรอให้ได้มาพบมาเจอกันกับคุณจริง 2เหรียญนะคะ 6ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ารอเวลาให้ได้กลับมาพบเจอกัน รอเวลาให้ได้มีกันและกันในชีวิตนะคะ แล้วก็ดูเหมือนตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับคนคนนี้ก็ได้ อาจจะแค่มองผ่านไปผ่านมารู้จักกันได้พูดได้คุยกันมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบได้ทำร่วมกันก็ทำให้เสร็จไปนะคะ ในแต่ละครั้งก็ไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไร แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้เขามีความรู้สึกที่พิเศษให้กับคุณนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เรียกว่าสนใจคุณเป็นพิเศษด้วย มีการแอบส่องแอบมองแอบดูคุณอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการดูกันในชีวิตจริงๆนะคะ หรือการดูการผ่านช่องทางโซเชียล เพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบเนาะ บีก็เลยมองว่า น่าจะจับตามองจับตาดูคุณเป็นพิเศษจริงๆ เพราะว่าตัวของเขาเองนั้นสนใจนะคะมีความสนใจแล้วก็ห่วงใยมันมีความรู้สึกดีๆ มีความปรารถนาจริงๆเกิดขึ้นนะคะ 2ดาบ แล้วเขาเองก็กำลังคิดด้วยว่าเขาจะพูดคุยกับคุณดีไหม จะบอกคุณดีไหม หรือจะยังไงดีกับคุณนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเขาเองก็กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเหมือนกัน แต่ว่าอีกใจหนึ่งนะคะ ก็อยากที่จะพูด อยากที่จะเปิดเผย อยากที่จะบอกกับคุณเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอะค่ะ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อยากให้มันได้เกิดการพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกของเขา แต่บางครั้งเขายังไม่กล้า แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูเนียบๆนะ บีบอกได้เลยว่าเขาดูนิ่งจริงๆ เพราะเขาเป็นราชาดาบนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ทำอะไรจะคิดนะคะ เป็นระบบเป็นระเบียบจะคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนของเขามากๆเลย ในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ยังไม่เคยมีความจริงจังในความรักกับใครนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ประสบการณ์ในเรื่องของความรักของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่หวานไม่โรแมนติกแน่นอนคนคนนี้ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างกลัวด้วยกลัวว่าคุณจะปฏิเสธ มันจึงทำให้เขาเองนะคะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงความรู้สึก แต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็อยากจะพูดเหมือนกัน อยากให้คุณได้รู้ในความรู้สึกของเขาเหมือนกันนะคะ ห้าเหรียญนะคะ ดูแล้วเนี่ยนะ บีก็มองว่าไพ่ที่ออกมาตรงนี้ค่ะ มันดูเหมือนในระยะเวลาประมาณสัก2สัปดาห์ 5สัปดาห์ หรือว่า2เดือนไม่เกิน5เดือนเนี้ย เขาน่าจะเปิดเผยความในใจกับคุณ เขาน่าจะพูดบางสิ่งบางอย่างกับคุณล่ะ เพราะตัวของเขาเองก็หวังนะคะว่าให้ทุกๆอย่างมันได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้น เพราะ5เหรียญใบนี้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยค่อนข้างลังเลนะคะค่อนข้างลังเล ค่อนข้างไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเอายังไงดี ก็กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ แต่ทีนี้คิดไปคิดมาด้วยความที่เขาเป็นราชาดาบเนาะ เวลาอยากทำอะไรอยากพูดอะไรหรือว่าต้องการอะไรอะค่ะ ก็มักที่จะโผงผางทำขึ้นมาเลย คือต้องบอกก่อนนะคะว่าแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ คิดอะไรละเอียดรอบคอบเดิมเขาเป็นแบบนั้นจริงค่ะ แต่เรื่องของความรักเนี่ยอย่างที่บีพูดไปว่าเขาเองเป็นคนที่ไม่โดดเด่นเลยในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเขาอาจจะพูดออกมาตรงๆนะบีว่าคนคนนี้เป็นคนไม่พูดอ้อมค้อมนะคะ ชอบคือชอบ ใช่คือใช่ รักคือรัก ทำให้ก็คือรับปากทำให้เลย เขาเป็นแบบนั้น แต่จุดเริ่มต้นนะคะของการที่จะพูดความรู้สึกในใจออกมานะคะ มันอาจจะดูยากนิดนึง เพราะเขาเองก็ไม่กล้าเหมือนกัน กลัวถูกปฏิเสธอย่างที่บีได้พูดไปแล้ว แต่ตัวของเขาเอง กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพูดจะบอกกับคุณเมื่อไหร่ดี ซึ่งระยะเวลาน่ะบีบอกได้เลยว่านี่แหละค่ะ 2 สัปดาห์ 5 สัปดาห์ 2 เดือนไม่เกิน 5 เดือนตัวของเขาเองจะพูดความรู้สึกนั้นๆออกมานะคะThe World บางทีอาจจะเป็นในช่วงนี้อาจจะ เรียกว่ามีการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์กันอยู่ก็ได้นะคะ เห็นกันผ่านไปผ่านมาในช่องทางโซเชียล แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดกันคุยกันแบบเป็นจิตจลักษณะสักเท่าไหร่นะคะ แต่บอกได้เลยเขาค่อนข้างสับสน แล้วในเวลาเนี้ยเขาอาจจะหาที่ปรึกษาด้วยก็ได้ เขาอาจจะถามเพื่อนเขาก็ได้เนาะว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์นี้นะคะ ทำไมถึงได้แบบรู้สึกพิเศษกับคุณ แล้วจะต้องเข้าหาคุณยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนเขาเองก็มีการพูดกันคุยกับเพื่อนสนิทของเขาเหมือนกัน แล้วบีมั่นใจอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่จะเป็นคำพูดของเขาหรือการติดต่อสื่อสารของเขาน่ะ มันจะมาจากช่องทางออนไลน์ เพราะว่ามันมีไพ่ The World ขึ้นมานะคะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย มันเหมือนตัวของเขาเอง เตรียมใจเหมือนกันนะคะ เขาสนใจคุณก็จริง เขารู้สึกดีกับคุณก็จริง แต่เขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณน่ะจะสนใจเขาไหมคุณน่ะจะชอบเขาไหม คุณน่ะจะรู้สึกยังไง เมื่อตอนที่เขานะคะเปิดเผยความในใจกับคุณ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะโอเคกับเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเขาเตรียมใจ พลังงานของราชาดาบบีบอกเลยว่าเขาเตรียมใจกับทุกๆสถานการณ์ คือเตรียมรับมืออะค่ะ แม้ว่าจะกลัวผิดหวัง แม้ว่าจะกลัวเสียใจ แต่ถ้าหากว่าเขาตั้งใจจะพูดจะบอกแล้ว เขาจะทำตามในสิ่งที่เขาตั้งใจ และเขาจะยอมรับผลที่ตามมา ไม่ว่าผลที่ตามมามันจะเป็นผลดีหรือว่าผลเสียก็ตาม ตัวของเขาเองนะคะ แค่ต้องการอยากจะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปเท่านั้น แต่บีบอกได้เลยว่าเขาจะพูดออกมาตรงๆเลยค่ะ ไม่มีคำว่าอ้อม นะคะ มาดูพี่นางฟ้า ถ้าคุณเคยเจอกันไปแล้วนะคะ เคยคบกันไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้น่ะห่างกันอยู่ก็บอกได้เลยว่า คุณก็ยังคงคิดถึงคนคนนี้เหมือนกันนะคะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณเหมือนกัน ความสับสน ความลังเลใจ ถ้าคุณยังสับสน ถ้าคุณยังลังเลใจ ถ้าหากว่าเขาแบบเข้ามาแล้วสารภาพความในใจหรือว่าคนเก่าคนนี้นะ สมมติว่าถ้าหากว่าเขาเป็นคนเก่าแล้วเขากลับมา แล้วคุณยังไม่มั่นใจ คุณก็ยังไม่จำเป็นต้อง ตอบรับนะคะ ดูพฤติกรรมของเขาก่อนก็ได้ ส่วนใครอะที่เป็นกรณีของการที่ยังไม่ได้คบกันอะ บีก็บอกได้เลยว่าคุณเองก็ยังไม่จำเป็นต้องตอบรับไปในทันที ให้ดูก่อนก็ได้ค่ะ ลองคุยกันก่อน เข้ากันได้ก็คบกัน ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็พอกันแค่ตรงนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ขอให้คุณนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองอะ ไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ เคลียร์พลังงานความคิดที่ไม่ดีนะ สถานการณ์ของการตัดสินใจแน่นอนค่ะ คุณจะต้องได้เจอกับสถานการณ์ของการตัดสินใจนะคะ ในอนาคต เพราะเขาคนนี้มาพร้อมกับพรหมลิขิต เขาคนนี้มาพร้อมกับพลังงานของโชคชะตาและความเป็นคู่ของคุณ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนเก่านะคะ หรือว่าคนใหม่ก็ตาม ที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขามาพร้อมกับโชคชะตานะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณละค่ะว่าตัวของคุณเองนะคะ จะ ให้โอกาสคนคนนี้หรือไม่ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้นะคะ ราศีมีนหรือคนที่เกิดวันที่ 12 ราศีเมถุนหรือคนที่เกิดวันที่ 3 คนที่เกิดวันอังคารหรือคนที่เกิดวันที่ 22 ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 11 คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 19 และคนที่เกิดวันที่ 25 ค่ะ บีลืมเปิดไพ่ Oracle เนาะไม่เป็นไรค่ะ มาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ หมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 10 หมายเลข 50 หมายเลข 32 แล้วก็ 41แล้วก็ใต้สำรับเลข 6 นะคะ ดูเหมือนว่าคุณและเขาเนี่ยค่ะ อาจจะมีความแตกต่าง จากกันจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตาม แต่ที่เด่นชัดเลยคือในเรื่องของอายุ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างแน่นอนค่ะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาพร้อมกับพลังงานดีๆจริงๆนะคะ จะเข้ามาแล้วทำให้คุณได้รับการเติมเต็ม จะเข้ามาแล้วทำให้คุณได้รับ ความรักที่แท้จริงอะค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนเก่านะ บีบอกเลยว่าเขาตั้งใจจะกลับมาทำให้ ทุกอย่างในความสัมพันธ์กลับมาเป็นความสุขค่ะ อยากที่จะให้เราได้แบบอยู่ดูแลกันไปจริงๆนะคะ ส่วนถ้าหากว่ายังไม่ได้คบกันเนาะในกรณีนี้นะคะ คนคนนี้เขาก็พร้อมที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นความสุขนะคะ เป็นความโชคดีที่ได้เข้ามาในชีวิตของกันและกันจริงๆ พี่ Oracle เขาย้ำแบบนี้นะ แต่ที่แน่ๆแหละมีความแตกต่างจากกันจริงๆค่ะ แล้วดูเหมือน ค่อนข้างคิดเยอะด้วยกว่าจะมานะคะ ค่อนข้างคิดเยอะด้วยกว่าจะพูดกว่าจะบอกอะไรออกมาเนาะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะว่าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้หรือไม่แต่บอกได้เลยว่าคนนี้แหละที่เขากำลังสนใจคุณมากเป็นพิเศษในตอนนี้นะคะ เพราะเขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะพิเศษสำหรับเขามากๆ แล้วเขาเองก็ต้องการที่จะมีคุณในอนาคตด้วยนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ